โอ้เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่อย่าไปตรงนั้นมันร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิวก็ไหม้หรอกเอ้ยไม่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  มานี่มานี่เอ้ย ก็ ก็ผมกลัวว่าผิวสวยๆของคุณจะโดนแดดนี่ครับ หัวใจของผมมันร้องอยากปกป้องคุณ
นี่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 ยูอะซื้อปืนฉีดน้ำมาให้แล้วนะ มีสองสี เธออยากได้สีไหนเหรอ เอาสีนี้เหรอ ไม่ให้หรอกยูจะเอาสีนี้ ดูดิงอนตุ๊บป่องแล้วพูดเล่น
วันนี้เขาขี่มอไซค์มา ว่าจะพาตัวเองไปทัวร์ทั่วเมืองเลย แต่ว่าเขาหิวอ่ะ ไปหาอะไรกินกันก่อนดีไหม
น่ะทำหน้าไม่อยากกินอีกแล้ว อีกหันมานี่เลย อืม อาม เป็นไงคะ อร่อยไหม
หึ อร่อยว่าผมป้อนเหรอ แหม คุณก็เดี๋ยวนี้ปากหวานเหมือนกันนะครับเนี่ย งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมลองชิมจากคุณบ้าง ดูซิว่ามันจะอร่อยขึ้นไหม
วันนี้หนูเตรียมมาด้วย เชื่อใจได้เลยมีทั้งลาบลู่ซอยจุ <laughs> พูดเล่นนะคะ มื้อพิเศษสำหรับเราจะธรรมดาได้ยังไงล่ะคะ